พี่น้อง ผัวข่อยไปหาเห็ดปวกตาบพี่น้อง โพดโพอีหลีอหลอนี่ ข่อยสิปิ้งก่อนเด้อ สิปิ้งป่นสู่เพิ่นกินก่อน ทำการล้างก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยละว่าผัวข่อยไปไส ตื่นมาบ่เห็นผัว ผัวหายพี่น้องเอ้ย ตื่นมา โอ้ ไปหาเห็ดนี่เองซะตั๊ว นี่เด้ ดอกตูมกะ ดอกตูมๆ มันนั่นนี่ ปิ้งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ทำการล้างก่อน ส่วนนี้ก็หน่อไม้ เพิ่นไปหาหน่อไม้มาพี่น้อง ก็โต แนวนี้แหละเนาะ นี่เด้ นี่เด้ ข่อยก็สิทำการปอกแล้วก็ต้มลงหม้อเลยพี่น้อง กินกับแจ่วกะปิเนาะ ได้หลายขนาดยังวะ เห็ดก็พอดีป่นเนาะพี่น้อง
หน่อไม้บงเนาะ
สบายดี FC นะคุณแม่
สบายดีพี่น้อง
ปอกหน่อไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย ผัวไปหาแล้วก็สิปอกต้มไว้
เบิ่ง ใช้มีดมันสิปอกซอย ปอกหน่อไม้นี่ มันบ่ได้ยากนะ ปอกหน่อไม้นี่จาดจาดตัวไหน
โอ้ย หยิบมาปอกมันใช่ไหม
ปอกบ่ได้ยากนะ ปอกหน่อไม้
ปอกแล้วก็ต้มเนี่ยมันสิจืดไวนี่
ต้มจะเชื่อแกงเถอะ ต้มเอา ว่าแนวใด ซุมเจ้าก็ยังสิอยากแกงบ่
บ่ได้ สิต้มเอา
เออ ต้มเฮ็ดแจ่วกะปอกกะปิ กินแจ่วปลาแดกแซ่บ
ลุงหาตั่งให้แม่เฒ่าก่อนลูก
แกงหลายก็บ่อยาก นี่เห็ดเผาะหรือว่านี่
เออ พุ้น พุ้น ตั่งพุ้น เอามาให้แม่เฒ่านั่งไป
เห็ดเผาะ ปอกหน่อไม้นี่มันบ่ได้ยาก นะ มาสิ มันย่อบ่ได้เลย มันนั่งเจ็บๆ นั่นนี่ค่ะ
มาเพิ่นก็ลากเสียมมาแต่หัวพุ้น
หิวข้าวบ่
จักเพิ่นแล้ว หิวก็กินแล้วแหละ แกงเห็ดเผาะก็แกงแล้ว
ไปแต่เช้า
หรือเพิ่นอยากป่นเห็ดนี่บ่
ไปหาหน่อไม้
อยากป่นเห็ดกะ เอา เจ้าปอกซะ ข้อยสิล้างเห็ดไปป่นก่อน
ล้างแล้ว ไปปอกดอกไม้นี่
เอาปอกเด้อ ปอกใส่นี่แม่ จะยืนหุบลายเถื่อ โอ้
โอ้ย มันยาก มันซ้ำหุบในนี่ มันก็บ่ยากหรอก หน่อไม้ไป แถวนี้มีแต่หน่อไม้อันนี้เนาะ
ไม่บง
มีบ่มีหน่อไม้ไหล มีแต่หน่อไม้บง
อะไรมาโดะ มาเซาะกินมันก่อนเลยว่า ปอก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 
ต้มน้ำแรกนะ ต้มน้ำแรกแล้วเย็นออก น้ำที่สองแล้วใส่เกลือ ใส่แป้งนัว น้ำตาล เดี๋ยวให้มันแซ่บ ต้มหน่อไม้นะ
ปอกโลดจัง
โอ้ ต้มแซ่บ
จุ่มไปโลด
ต้มน้ำอีกบ่ต้องใส่หยัง เย็นถิ่ม
ใส่หยัง
น้ำสองนี่ต้องใส่เกลือ ใส่แป้งนัว ใส่น้ำตาล มันแซ่บ ต้มหน่อไม้นะ ตะเบิ้นเพิ่นอีเวต้มหน่อไม้แซ่บเนาะเจ้า เพิ่นว่า อ้าว เจ้าเฮ็ดแนวใด อ้าว เฮ็ดแนวใด เฮ็ดให้มันแซ่บ จืดซื่อๆ จืดมาแล้ว อยู่บ่มีหยังมันก็บ่แซ่บ ต้มมันแซ่บ มันก็แซ่บ วิธีต้ม กะบิดต้มต้องใส่หยัง กินทิมน้ำเหลืองๆ ก่อนนะ ต้มน้ำที่สองมันก็หน่อไม้นี่มันก็จืดอยู่แล้วเนาะ มันสิยากอีกจัง เกลือใส่ แป้งนัว น้ำตาลใส่ ก็กลมกล่อมเข้ากัน แซ่บ ฝนก็ตก แดดตกแดด
เออ ครึ้มมืดอยู่ตลอดเวลายังวะ
แดดแล้วก็ตก ตกแล้วก็แดด ฝนก็ได้ จักสิสั่งได้ ฝนสั่งฝนลา มันสิหมดฝนแล้ว ผู้คนดำนาก็ยังดำอยู่เนาะ ยังบ่แล้วอยู่ได๋ ผู้บ่แล้วก็ยังดำอยู่ได๋ ทางไทยก็ยังดำอยู่ ยังบ่แล้ว ยังงอนคุยกับเอฟซีกันทีนะ ยังดำนาอยู่ ป้าโธ่ ยังโลกะดำนาอยู่ ทางไทยได้
ลาวก็คือกันแหละ
ทางลาวนี่อยากแล้วหลายไปได้ เพราะว่าแล้วได้ส่วนหลายทางลาวนี่นะ อยู่พระลานแห้งแล้วแต่โดน จนเป็นกอใหญ่เลย นาบาวัน อยู่พระลาน ลาวแห้งแล้วก่อนหมู่
เราเห็นแต่หัวปีบ่
จนมานแหละเข้านาแล้ว โอ้ ฝนตกตลอดเนาะ ฝนตกดีทางพะลาน เราได้กล้าไว
ปอกปอกปอกเจ้านะ โอ้ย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  ถ่ายคลิปก่อน ปิ้งเห็ดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ปิ้งเห็ดปวกก่อน ปิ้งใบมันก่อน ปิ้งใบเห็ดปวก ดอก ไป เต็มหีบแล้วพี่น้องเอ้ย สี่อัน โห ยังอีก โห โห ปิ้งเทื่อละส่ำนั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันก็ป่นเห็ดสู่กะน้ากิน เอ้า หามแล้วพี่น้องเอ้ย แตกแล้ว แตกแล้ว อ้ายมาพอดี หามแตกซ้ำ สั้นอัน
ได้เข้าขาบ่
เออ เข้าผาหั่นแหละ
โอ้ หมดเร็วขาดที่ไหม ถูถูถูดิ เอาเกิบถู
ไปลูก เอามาข้างก่อน เอาข้าง
แตกเบิด หมุนเบิดเลย
เออ
เอ้า
ตัวหนักแต่หนัก
ปูนเฮ้ย มันสิเบาจักเทื่อ
ฮะ
ขามันที่หักละเบิ่ง มีแต่ยกเลย เจ้าบ่ยกมันบ่ไปเด้ ตีน ตีนเจ้าเด้อนะเด้อ ตีนเด้อ
เอา เออ แลกกัน
เอาคุ้มได้บ่ จับได้บ่
บ่ คุ้มก็ได้ น้ำฉีดเด้
เอาคุ้งโลด คุ้งโลด
เอา พอ พอ พอ
ประกอบขึ้นบัด
ประกอบ
ประกอบกัน เอาปูนแล้วเฮ้ย
บัดแล้วเจอนั่นก็ได้ ใส่หลัง จับประกอบหน่อยนะ ได้ ได้ ได้
อันแหละ ข้างมันเบิดอันนั้นนะ <laughs> เอ้า พี่น้อง ย่างเห็ดปวกเฮากะพอย่างแล้ว แล้วกะหดเบิดเนาะพี่น้องเนาะ นั่นเบิด เฮากะมาปิ้งอันนี้พี่น้องบัดนี้ สิปิ้งอันน่ะ หมากเผ็ดนำได้บัดนี้ สิป่นเห็ดต่อเด้อพี่น้อง ป้องปาย อันนี้ข้อยปิ้งแล้วแล้วอันนี้
เออ ไปสั่งเอาขึ้นไปครับ ประกอบขึ้นเลย
ซอย
มันสิขับกันเด้ เอาไปวางของมันก่อน เขาขายมันอันลุกลุกแล้ว แม่นแหละ มันก็พอดีอยู่เลยนะ เอาตัวยกใส่ฮะ เออ บ่ ถ่ายหลัง ถ่ายหลัง นี่เอาตัวยกไปก่อน เออ
เห็ดนี่ยุบเบิด
นะ
ป้านาหิวข้าวแล้ว
มา ยังไม่ไกล มาไกล เออ นี่แหละ ลองลง ลองลง ยก ยกไป
หอมขนาดเนาะ
เออ เออ เอาของมากี้ เอาของมาดิ เดี๋ยวเอา
บ่ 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 ลุกลงมา
เอา ทำไหม ทำไหม ทำไหม
ได้บ่
เดี๋ยวจะยัน จะยันจนเขาขึ้น บ่ บ่
เอาทางกำแพงเข้ามาวางก่อนอะ
ตำอยู่ลุ่มนะ
เดี๋ยวเบิ่งมันมางามไหมเนาะ
เอาข้อตั้งรถ
อ้าว หมุ่นละบัดนี้
โอ้ย บ่เป็นตา ได้ ได้ ใหม่ก่อน
ย้ายโต๊ะมาบัดนี้ฮะ โอ้ย ลุงก็สู้ๆ แท้เนาะ
ไป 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 โอ้ย อยากไปเด้
ทำมันแหลกๆ ก่อน แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ป่นเห็ดปวกตาบมาก่อน เอามาเบิ่งหนุ่มๆ เขาเฮ็ดเวียก มันนี่มันหมุ่น มันหมุ่น <laughs> หมุ่นแล้วสรุปแล้วก็ได้ทุบเนาะเพียงเนาะ ทุบแล้วก็ย้ายหนีออกแต่นี่
แล้ว มีแนวตั้ง
บ่มีแนวตั้งถังน้ำบัดนี้ ตั้งมาตั้งเตียงพี้บัดนี้
แบกปูน
เออ ได้บ่นางถิง โอ้ หนักเติบ ไป คือ อ้าว มาซ่อยหมู่ซ่อยพวกแล้วก็เฮ้ย ไปเฮ็ดหยังอะนะ
เขากำลังขึ้นเลย
โอ้ เจ้านี่